จือ
เอ้ามีหยังอะนะ
คิดฮอดบ่เตียงมาบัดนี้
ชอบบ่เตียงบ่ ฮะ
หิวเขาแล้วอ่ะ
อยากกินบ่เตียง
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 เอานี่แหละข่อย <laughs> เอานี่แหละข่อยนะ
เบิดเท่านี้จังเราก็บ่ได้ผลิตมาอีกแล้วจ้ะ
กินบ่เตียง
บ่ได้ถา
แม่นมันอยากเบิดแล้วนะปลากระป๋องนะ
อ๋อบ่อันทั้งป่าเบิ่มเพิ่นมาได้เลย
บ่คันมันก็มีแต่เราต้องมีเงินให้เพิ่นไปผลิตมาน่ะ
อ๋อแบบคล้ายๆว่าในโรงงานเราน่ะบ่ได้มีแล้ว
มันก็บ่น่าสิมีนะข้อยก็บ่ได้ถามรายละเอียด
ว่าไง มันได้บ่หลาย
มัน
กำไรบ่หลายบ่
เฮาบ่เตียงแล้วผัด
เราบ่มีเวลาใส่
บ่มีเวลามาขายแบบนี้มันบ่ได้กำไรเลย
มันมีแล้วเราบ่ได้เฮ็ด มัน
ใต้ ปั่นกับข้าวถ่าอยู่บัดนี้
ยังว่าอยู่
บ่มีหยัง
สบายดี
ยังเหลือสองคนนี่แหละ
สบายดี
สบายดี
ทางน้องชัยพี่น้องกันเนาะ
จะพากินในลูกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
น้องชายสายตูดบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
บ่
ว่าแล้ว
น้องชัย
ตูด
น้องชัยสายตู้บ่ดุ
คนงามจนเจือ
บ่าวดีพาไปแจกของอยู่ไสมื้อนี้ เอ้าโอ้ย
บ้าไปเรียนกันมาเลย
ห่วยแล้วฮะ
เวลา
ห่วยละอยู่ทางไหนเฮ้ย
มองนี่นะมองมักเกิดอุบัติเหตุนี่นะบ่ยาว
ไอ้ มาเลย
ก็มองที่ว่าคอยเห็นเพื่อนในสมอนนี่นะ
เออหัว
แม่นบ่
มาเลย
หวยนอนนี่
บ้านนั้นบ่
มาเลย
หวยนอนนี่เด้
อ๋อบ่ลุงบ่ได้ฮู้เลยสบายดีเด้อลุงเด้อสบายดีหมู่คู่วัดคุสู่สุคน
โอ้ยหัวหวยนอน สบายดีพี่น้องเอ้ย
เออครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำคลิปข่อยรถ
ไปดี
ข่อยบ่ได้ฮู้ได้ว่า
อีลี่น่ะขักไอ้เนี่ย
เฮือนแซลมอนน่ะอยู่ไสน่ะ
ไปเบิ้งแน่สร้างนั้นโอ้โห โมเมนต์ว่าตั้งย่องเลยบ่ยาว
ฮะ
บ่เคยไปจักเทื่อ
ละเอียดไว้จวดจ้าดิคนน่ะ
บ้านไหนน่ะ
สามคนนะ
โอ้คือเห็นสิตีไม้สลาซะนี่เดี๋ยวบ่
เรียบร้อยแล้วละเอียด
ไว้เกิน
โอ้
แล้วไม่ใช่ล่าแบบว่าเพิ่นตีเนี่ยเพิ่นเอาไม้ตีทาบก่อนนะเพิ่นแบบว่าเพิ่นให้มันตรงกันหมดเลย
ว่าไงไม่ตีทาบแบบคือเขาอันตอกแผ่นผาไอ้ไม้นี่
โดยแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดละเอียดดีๆนะ
ยับขึ้นมาแล้วก็ตอกยับขึ้นมาแล้วก็ตอก
อ๋อ
คักกะลียำรับอยู่
อิ่มแล้ววะ
ที่เมืองมันไวเดียว
โดย สบายดีประจันเด้อ
เขาเจ้าบ่ได้หยุดเด้เขาเจ้ากินข้าวเลยเฮ็ดเลยเพราะว่าเขาเจ้า
อ๋อ
เป็นสร้างวัยรุ่นเนาะสร้าง
งานแรกเพิ่นบ่จัก
บ่เราเฮ็ดเฮือนมาเป็นร้อยกว่าหลังไงล่ะ
บ่อันว่างานแรกในทีมงานเฮานี่นะ
โดย
ก็เลยแบบว่าเฮ็ดจวดๆเอาผลงานก่อนที่จัก
บ่ดอกข่อยว่าบ่แม่นดอกตั้งเขาเจ้าหาเงินนี่แหละ
ตั้ง เป็นคนเนาะ
มันเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แหละเพิ่นบ่ได้พัก
บ่ได้นิ่งคือกัน
จวดเอาผลงาน
แม่น
โด
บ่จวดผลงานเพิ่นบ่ได้ฮู้ปานนั้นนะ
เสียหาย
อื
อันนี้
ม
ใครอยู่ทำเจ้าไปเจอทีมงาน
เหมือนลิ้นมาลิ้นเนาะ
อัน โอ้บ่อยากสิว่า
เนาะ
โอ้ของปี
ทีมงานแบบไหนบ่บุญ
โยบัวใครนะ
โอ้โด
ยังมีซิมกันมั้ย
พูดแล้ว
อย่าได้ข่อยอัดกล้องอยู่เด้
โดย
ยังเหอะตัวน่ะ
นักที
ยังหนักกันนะ 3 เดือน
อ๋อ หลังหนึ่งที
<laughs> หลังหนึ่งนะ
มาแล้วเฮ้ย
เอ้าลีได้เป็นเรื่องที่ทุ่งน่ะ
เอ้า <laughs>
<laughs> บอกอย่าว่าพอแล้วพอแล้ว
ค่อยว่ายังผิดนี่ก็ว่าเรื่องที่ทุ่งสิเนาะ
นี่ก็หู้แหละ
แข่งไงนะ
เนาะพอแล้วใช้ซอยไม้ลานกว่าน่ะ
เดี๋ยวพามฉันได้ชุกคักจ้ะ เนาะ
ไพ่บ่เป็นทานครับปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ช่วยหลานท่านช่วยให้บอดี้ผมได้น่ะเราก็จะมา
โอ้ยกินลาบไม่กินเลยลุง
ฮะเอาแล้วเพิ่นนี่ตั้งบ่คือกันนี่ลีโด
ไป
กินลาบผู้เดียวก็ได้บ่เจ้ย
คนขาหมาถาเจ้าอยู่นี่
ว้าวอย่างนั้นนะ
กินลาบห้าเรืออารมณ์ดีไหมกินนี่
โอ้ยังตั้งบ่ผิดอยู่บ่
ยังบ่ปี
อันนี้จะพอเอา
กำลังคำ
เป็นได้เบิดแต่บ่เครื่องของเจ้าน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่มานะมาลุงสิปาดให้ลูกมา
กะยัง จำนวนหนึงบ่ยาวไง
โอ้คักเลยนี่
ไป
เป็นจำเสื้อผ้าบ่หรือว่าได้กินนี่บ่
บ่ได้กินน่ากินกับมาม่ากับปลากระป๋องและเป็นถุง
อ๋
อ๋อคิดออกแล้ว
ยังชีพ
อ
โอ้ ข่อยจังมาลืมนายลืมดี
ผ้าห่ม มีสองอย่างผ้าห่มกับถุงยังชีพแค่นั้นแหละ
อ๋อจะ
อันนี้หรือว่าเขาว่าคนขี้ลืม
กะยังบ่ทันเบิดเนาะ
ยัง
อยากแต่เมื่อกี้นี่อยากเอาเว้ย
หาก็ลงสามหมู่บ้านนึง
กินจนอิ่มหมดแล้วจริงๆ
เออ
เอ้ามีหยังอะนะ
คิดฮอดบ่เตียงมาบัดนี้
ชอบบ่เตียงบ่ ฮะ
หิวเขาแล้วอ่ะ
อยากกินโมเตียง
อยากกินบ่เตียง
อยากกินบ่เตียง
เอานี่แหละข่อย
กินเลย
เอานี่แหละข่อยนะ
เบิดเท่านี้จักเราก็บ่ได้ผลิตมาอีกแล้วจ้ะ
กินบ่เตียง
บ่ได้ถา
แม่นมันอยากเบิดแล้วนะปลากระป๋องนะ
อ๋อบ่อันทั้งป่าเบิ่มเพิ่นว่านี่แหละ
บ่คันมันก็มีแต่เราต้องมีเงินให้เพิ่นไปผลิตมาน่ะ
เอาแบบคล้ายๆว่าในโรงงานเราน่ะบ่ได้มีแล้ว
มันก็บ่น่าสิมีข้อยก็บ่ได้ถามรายละเอียด
ว่าง่าย มันได้บ่หลาย
มัน
กำไรบ่หลายบ่
เฮาบ่เตียแล้วผัด
เราบ่มีเวลาใช่
บ่มีเวลามาขายแบบนี้มันบ่ได้กำไรเลย
มันมี เราบ่ได้เฮ็ด มันกำไรมันแค่
มีแต่แจกห้าแจกห้ามกำไรมันบ่ได้
มันหากำไรบ่มี
น่ากำไรบ่มีไปมาทุนเขาบ่
หาบ่พอ
ทุนหายกำไรหด
มีใช่ไหม แม่
พี่น้องเอ้ย
คันขี่หดต้นหายก็ว่าไปอีกเรื่องนึง
โดยข้ามรถน่ะ
ฮะ
ข้ามรถเนาะ
เอ้าสิเป็นหยังข่อยกินเอง
เอาหมู่เลยซะ
หมูก็กินน้ำกันค่อยๆเลย
คนนั้นมาเยี่ยมคนนี้มาเยี่ยมเราก็ให้เบิดไปแล้วกำไรมันเฮาบ่มี
กำไรมินๆเนาะ
ไปชิมดูละ
แม่ สั่งบ่ต้องสั่งเทื่อละ100ลังบ่
มาแต่รอบเลย
แม่นมันจังสิมาส่ง100ลังบ่
แม่นร้อยลัง
100ลังเนาะ100 ลังกับพันป่อง
คำว่า มาพื้นมาขายกาเพื่อสีได้ขายกาจนสีออกลอกเนาะ
แม่บอลี่มาแม่บอลี่นะ ดีเอ้ย
เอาลุง
เอาชิมดูฮะชิมไหมบอลี่ชิมไหม
เออ 100ลังมันบ่แม่นพันป่องเด้เนาะ
มันมีล่องลัง
ปองละร้อยได้บอดี
เออ
ลังละร้อยนะ
ลังละร้อย
ลังละร้อย
มันก็
ร้อยลังกับ
ร้อยลัง
หมื่นป่องเนาะ
แม่นหมื่นปอง
หมื่นป่องบ่ได้เลย
อ๋อตัว
เทื่อหนึ่งนะ
เอาลูกหลานอ่ะแต่นี่เด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มาเด้อเพียงเด้อกินข้าวเด้อเอาสบายดีเด้ออีกรอบหนึง
สบายดีลงโดย
โดยเอา
สบายดีเด้อแท้นี่กะ
บ่ดีแขวดีบ่
ควันแท้นี่
มันเหมือนพันบ่เว้ย
แขวดีบ่บ่ดี
ฮะ
ฮะ
เหมือนพันบ่
บ่จันมาคัดได้บัดนี้เห็นบ่
บ่แม่นได้บ่จันสมมุติว่า10ลังมันก็พันปองนะ
เออ
ชิบแม้มันลังละร้อยเด้เป็นหมื่นหมื่นมาจาก
เห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วอย่าว่าบ่ต้องว่า บ่
ไม่ยังวะ
เราสิเถียงเลยฮะ
บ่ได้เถียงถามมึงคือ ถามว่าเอออันนั้น10ลังมัน
บ่ค่อยจวดเราขึ้นเลยลุง
เออ
ยันเราเถียงเลย
เห็นว่าลังละ10เนาะ
ยันคือข่อยกินนี่เด้
กำลังละชิบแบบนี้ในลังละร้อย
เพิ่น เขาเจ้าอ้างใบ100เหรียญ15ใบเพิ่นบอก 15,000เพิ่น15,000เหรียญเพิ่นว่า
อ๋อ
หมู่เว้าคุณใช้หมู่นั้น เกือบเมื่อกี้นี่เกือบแม่นเขาเฮ็ดเพิ่นเมื่อกี้นี่
เออ
บ่จันหามไว้ก่อนชื่อ
บ่
สบายดี
เอ
กิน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 
ไหนบอกผมคงมาแม่น่ะ
เอา
ใช่น่ะ
ใช้บ่จันกับมาอยู่ในหมู่ดีกว่านะ
เอาไหมเอา
มากินไหมเฮ้ย
อิ่มแล้ว
ก็เป็นหน้าม้าให้แน่บ่
มาเป็นหน้าไม้เนี่ย
ว่าแล้ว
เป็นตัวละครให้แน่เห็นว่ากะ
คนรอจับเจียวครับให้มาเป็นดราม่า
เออ ก็เลย อึ้งตึ้งอยู่ได้
มาเดี๋ยวใส่น่ะมามามา
กินซอยจุมากินนี่เรา
เออ กินลาบจนเรือกินนี่ได้ชาวดาวมากินฮะ
มามามา กินข้าวกินน้ำกันเลย อ๋อบ่กินกับบ่กินเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยพี่ได้นี่
ยังอยู่
เรามาหาเข่าได้นะครับเบิดบ่
ข้าวเบิดบ่ อ๋อบอดี้ซื้อมาให้เบิดแล้วจักบ่วานนี่
ว่าดอกเฮ้ยบ่ในกระได เนาะ มันเอาไปขายเท่านั้นแหละ มันกินแล้ว
บ่จอยบ่ ว่าขอโทษพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าก็ได้
บ่จอยจนกับใจบ่
เราเข้าไปขายบ่
โอ้ยเราเข้าไปขายได้
นี่มาแล้วเฮ้ย เทพผลชัย
มาแต่ใช้เอง
เอ้า
มีงานดองไหม
ในเฮือนบ้านนี่มีเงินดอกบ่
โดย
อ๋อ
ตั้งกันชื่อ
อ๋อแต่วันแถวนั้นน่ะมีนะ
แนะนำเลยบ่ดี
ขอบใจในลายบไหวลุงเลย
บ่บุญ
แถวนี้แถวอิ่มแล้วก็กินน้ำ
มันคือยังไง
ลองเมืองอุ้ยบ่จันคักอี
นางมันให้เราแกเรากิน
ส่วนใดน่ะ
นม
มันชวนหนังท้องแบบมันแบบ
ให้เรากินเนี่ยเรากินเนี่ย
หนังท้องนะ
พวกกันบ่แซ่บก็บ่ให้เจ้าชิมนำได้บ่จันมันแซ่บเนี่ยจังให้ชิมแบบหยาบๆมันๆ
อ่ะสโลแกนบัตรนี่
บ่ปกติต้องปิ้นนะท่ะ
หนัง เหี่ยวลุงเหิมก็เหี่ยวคือกันนะนี่
เลียว
แซ่บอีหลีใส่ลูก แซ่บแซ่บมัน
แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่ะ โอ้แซ่บอยู่บ่ซั่นว่า
หยาบดิ
มันหยาบได้ว่ามันได้นี่เห็นบ่ติดหนังติดหนัง
คือมันไปหน่อยเนาะ
อิ่มนะอิ่มแล้วรสชื่อๆอยู่
พอถ้าไปกินอยู่ห้านเขาคือบ่เห็นมันแซ่บสิ
อีนั่นน่ะกินแต่ดนน่ะ
ชื่ออยู่ดิ มั่งละบัด
ก็มากัน
ก็มันคือหยังเจอเคยจะบอกหลายเทื่อเลย
กะมังนี่คือว่าเพิ่นปล่อยบ่เป็นเลย
เคยเห็นแล้วบอกสองสามรอบสี่รอบเลยค่ะมาเลยก่อน
คำว่าคำมั่งนี่
มันจะติดปากกันแล้ววันนี้
สมมุติว่าไม่ค่า คันสิบ่เปรียบไม่ค่ากับคันเฮาไปชิมอาหารเขาอะนะ
เจ้า ทานบ่แม่นได้บ่ดีเลย
ฮะ
บ่แม่น
ฮะ
บอกขมัง
บ่ เฮาไปแก้ทุงเขาเลยล่ะ
ขมังก็คือ
เฮาต้องชื่อช่อยเขาอะนะ
ขมังมันเกิดอุบัติเหตุบ่
ก็โทษ
คำมังแบบนั้นแบบนั้น
อ๋อ
มันใช้ได้หลายกรณี
เออ
เออ
คำว่าขมังนี่มันใช้ได้หลายกรณีคือแบบว่า
อ่า
คือบอลี่ว่านี่คือกันแบบว่าเฮาแกะแล้วนี่เฮาซิมแล้วนี่
เออ ต้องได้ชื่อช่อยขมังแล้วขมังแล้วเออ
ต้องซื้อ มันขมังเลยเด้ไปใช้บ่เป็นแล้วสิขึ้นก็บ่ได้
บ่แม่นบ่ว่าขมังมาแบบต่ำเลยกูวันนี้
ขมังต่ำกับแม่นแต่แม่นกับแบบเฮาขมังนี่คือแบบว่า
เออ
ก็ไงคือมันคาแล้ว
อ๋อ
ความหมายมันกว้างเลย
จำเป็น
ความหมายมันกว้าง
ความหมายคำมัง
มันมีรอยยักษ์
มันหลายอย่าง
มีอะไรอ่ะ ใช่ด้วยคำคำเดียวว่าขมัง
โน่แต่ว่าทาง
ใส่บัตรเจ้าเมื่อไร
น่ะ
ใส่บัตร ไปเช่นเข่าคนกับขมังคือกัน
<laughs>
อืม
บ่มีข้าวกิน
มีข้าวนึ่งเนี่ย
เออบ่มีข้าวนี่
บ่มีข้าวกินเนาะ
ขมังอ่ะมันมีข้าวกินดูกให้อยู่
เออ
ขมังแล้วติ
ก็ต้องขมังไปเช่นเพิ่นมากินก่อน
อันนี้ข่อยจื้อน้ำเพิ่นแล้วขมังนี่นะ
เออ
เออเอามาน้ำเพิ่นบ่นี่กะ
โอ้ มายามใดขมังขมังเนาะเอามาแล้วก่อนหน้าว่ะ
ทางกันว่าเดโมเพิ่นเอาที่ดินแล้วไปจำนำเลยขมังกันได้นะ
เออ ขมังแล้วว่ะเนาะ
บ่มีเงินใช้
มีเงินใช้จะได้เห็นเฮือนให้เอื้อยอยู่
ผมมีเงิน
เออเขาว่างแล้วอะไรกันนะ
ขมังเลยเอาอันนี้ไปเช็นน้ำเพิ่นก้อนเหรอ
ขมังคือกันนั่นกะ
ขมังนี่คือจำเป็นแห้งนะ
ฮะ จังเม็ดว่าหมดตุนซื้อจังเม็ด
อ๋อเสียเดี๋ยวนี้ได้บ่น่ะ
บ่เป็น 4 คูณ 6บ่
จังว่าเอากระบอก
สิพังเงินนี่ได้บ่
ส่วนไหนก็ไม่ได้4 คูณ 6แหละ
อืมขมัง
ขมังเลยใช่ไหม
มันครั้งนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่ปลาปอง
บ่แซ่บก็บ่เหลือ
โอ้ยังเหลือเท่าไหร่เหลือหลายบ่ตอนนี้
บ่ฮู้คือกันบ่ได้เบิ่ง
ปลากระป๋อง
แต่ยังเหลือหลายอยู่
ปลากระป๋องแก๊สหนึ่งร้อยปองบ่
โดย
แม่น
ปลากระป๋อง
อ่ะแก๊สหนึ่งเท่าไหร่นะ
1,600
1,600บ่
แม่น1,600บาทบ่ได้
ล้านไป
อ๋อ
แพงดอก
มาแล้ว
ฮอดสิ
ฮอดล้าน
หอได้ลุงเอ้ยเงินกีบ หอได้เลย
เกือบแล้ว
จะเถียงเถียง
มันแม่นบ่
ฮอดเอามามื้อนั้นฮอดได้
เดี๋ยวเถียง
อย่าเถียงสิ
เบิ่งสิไล่ให้
เพิ่งเอามามื้อน่ะ
ข่อยว่ายันบ่ฮอดนะครับว่าประมาณ900,000ปลาย3เพราะว่า63ตอนนี้
ล้านพอดีนั่นน่ะล้านพอดีเลย
เสียแม่น
ล้านพอดีลุง
อันนี้
อันนี้เงินสด
อย่าเถียงสิข่อยเอานี่เอามามื้อน่ะ
พันไล่625,000ได้ เป๊ะเลยล้านเป๊ะเลย
ล้านเป๊ะมันบ่
ล้านเปเลย
เป๊ะเลยเนี่ยบ่ได้ขาดบ่ได้เกินหยัง
เพราะว่าข่อยไล่1,500เนาะเพราะว่ากูบอกว่าพ่อว่าดอกเพราะว่าอยู่ในคลิปบ่ยาว ข่อยบอกพ่อว่า
มาแล้ว
เป็นหยังไม่คิดข่อยบ่ได้บ่
มังแล้ว
มันขมังได้บ่ยาว
มัน
เอานะอาจารย์ พ่อว่าขมังขมังบ่ถ้าว่าเนี่ยบ่ได้
คักแท้นี่บ่
กระมัง
เนาะ
เพราะว่าก็ขมังนะ
กระมังแล้ว อืม
นะ
มันครั้งนี้
ว่ากับขมังนี่ห่อบ่บุญ บ่เป็นห่อกลับบ้านกับอย่างนี้ห่อช่วยจับ
โอ้คักไหมนี่นะ
ได้ครับบ่
คัก
อ๋อ
เห็นบ่ข่อยบอกอยู่เจียวนี่
ฮ่อ ฮ่อเอามือให้ไม่กิน
สุดยอดเนาะพี่น้องเอ้ย
ข่อยเฮ็ดนะว่าสุดยอด
อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งมายาวกะ
อาจจะให้มัน
หากสิตื่นแต่ไข่พี่น้องก็กินข้าวบ่ติ๊บนึง
เสียน้ำตา
ตื่นแต่ไข่
แต่เขาบ่ให้ใจเศร้าแส
เพิ่นว่าให้ข่อยไปใส่ยาก็บ่ไปดอกแมลงนี่
เออมันบ่เป็นหยังก็บ่ใส่แล้วใส่ก็เสียเงินเนาะ
บ่เท่าไรบ่ยาว
ล้านห้าบ่
รวมทั้งข่อยซื้อยาในห้างกินก็อยู่เมื่อวานนี่ก็2 ล้านพุ่นแหล้ว
เฮ้ยฉันบอกเลยเพิ่มขึ้นเรื่อย
เอ้า ค่อยว่าเลยซะ
ตอนนี้ก็ว่าสิ ซอยอยู่ด้ามล้านน้ำใดนี่ไปว่า2 ล้านวันนี้ก็บ่ซอยแล้วเปลี่ยนใจแล้วอาจารย์ได้บ่นี่นะ
เจ้าว่าสิช่วยข่อยบ่
ตอนนี้กูสาวว่าสิซอยอยู่
เอ้าข่อยเฉพาะในโรงพยาบาลน่ะ1,500,000
นั่น500,000
กับ 8,000 บัดตอนที่ข่อยท่านได้เป็นอย่างนี้ซะตอนที่ข่อยท่านได้ไปได้ซะ
โอ้โดย เออมันมีตอนไปอีกว่าเดี๋ยวนี้นะ
เอาตอนข่อยซื้อยากินในห้างเด้
จะเข้าไล่ไหมตัวนั้นน่ะเว้ย
โอ้ก็ไล่กินไก่กี้อยู่นั่นเนาะ
เนาะไล่พวกได้พวกอะไรกันเลย
ไล่เพราะว่าลาเบียดนี่ แม่นอยู่แล้วเพลงแต่ว่ายาเพิ่นดีได้ลุง
แม่น
ลาวเวียดนี่ก็ เข้าไปกันต้องลักล้านขึ้นกับอันละ
บ่มีได้หลักล้านต้องมี
ล้านปลาย
ล้านปลายขึ้นไปกับอันละอัน ท่านหมอนพร้อมเนาะนั่นกันล้าน
เพราะว่า
ล้านเจ็ดเนาะได้นั่น
โดย
ยอมรับว่า เขาตอนท่านได้ไปตอนเมื่อยสั้นยกเขา พอเพิ่นได้เสียบปึ๊บปะนึง
มาบุญมามาบุญมา
ประมาณ20 นาทีเนี่ยบ่ดี รู้สึกว่ามันก็
พอเพิ่นได้เสียบเจ้าตีได้เสียบ
เพิ่นนั่นแหละได้เสียบข่อยนะ
เออ
พอเพิ่นได้เสียบข่อยได้ประมาณ20 นาทีก็คือว่าเบาไปนะแต่ยังบ่ได้กินยาเพิ่นนะ เฉพาะอันเพิ่นอันยาเพิ่นปล่อยเขาในกระตุนกระโตเฮาชื่อ
ใช่นี่
สาวทำได้น่ะบ่ยาว
ฮะ
พอจังมีเฮงไว้จัก
เอ้าพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่พอน้องใช่ โอ้ยขมังกัน นุ่มๆบ่นี่ลุง
คือสิได้เบิ่งลองก่อนเด้อ ลองก่อนไปเดียวกันเด้อ
โอ้นี่ลุงกินหลายมัน
ฮะ เอาข่อยหาแต่ว่าน้ำหลังหมู่
เอาลงแล้ว
ช่างว่าได้ เนาะน้อยใช่เนาะ
โดย
ขมังกันได้ดิ
กำมังได้ข่อยเนาะพ่อสิ
ขมังเลยลุงกิน
นมได้ตาจันมาไหม
มา
นมอยู่นม
มาไหมมาไหม
ใช่เราจันมาแม่น่ะ
บ่จันกินนม
มักบ่จัน มักนมบ่
แม่ให้ออกนมตั้งแต่6 ปีพู
เจ้านะ อ๋อข่อย
ผมเป็น6 ปี
หกมือ
6 ปีใหญ่เลยเนาะ
โอ้
จนว่าเขาเฮียนเนี่ยดิ
เออ
แม่ให้ออกนมตั้งแต่
6 เดือน
ยังบ่ฮอดขวบ
ข่อยนั่น5 ปีข่อย ว่าเท่เลย
ก็จังชุงใหญ่
5-6 ปีเออแม่นว่าเท่เรื่องนี้นะ5-6 ปีข่อยยังดูดนมแม่ข่อยอยู่
ก็บ่หูยัง ก็บ่จือยังเลย
บ่
ไอ้นั่นประจันไว้น่ะ
บ่จือว่ากินนมแม่
นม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 
ปล่อยขมนมยัน
สบาย
ข่อยนี่ว่า
นมยัน
ห่วย มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวห่วมปลากินเผาห่วมปลากินปลาห่วมต้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
ม่วนได้กินคนหลาย
เนาะม่วนเนาะน้องชัยเนาะ
ม่วน อยากแค่บ้า
โอ้
อยากกินแบร์คู่มือเลย
เอาแล้ว
อยาก <laughs> เออ มามามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่พอน้องชาย
ฟังชัยมาไหม
แกะเกลือกัน
มาบ่ได้
อิ่มแล้ว
แกะเกลือน่ะ
อิ่มแล้ว
มันเป็นยังไง
เป็นทะลึ่งลิงบ่
มันเป็นแบบ
โอ้คำกินยาอันคลินิกลาเวียดเพิ่นนี่ยังหนักกว่านี้ก็ยังเฮาบ่เป็น
มีมะขามบ่
กินมะขามมะครีมแล้วบ่บัดนี้
มันอันดึงกัน
อยู่ต้นนั้นแล้วเฮือน
บ่คันมีอยู่นี่นะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ
โอ้ยไปเอาก่อนเนาะ
โอ้ย
โอ้ยไป
ตามนี่นี่เฉย
บ่เป็นหยัง
เป็นยัง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วสินอนแล้วบัดนี้ค่ำมืดเลย
เอามื้ออื่น
มีนี่นี่เฉยๆมื้ออื่นก่อน
มื้ออื่นนี่สิเอา
มื้อถึงกินมื้อถึงกินเนาะ
โอ้นอนห้องอยู่นี่ก็นอนได้เลยเนาะ
นอนได้
มองทางนอนได้นี่
นอนอันนี้
ปกติเนี่ยทางนอนอยู่
รีสอร์ทเลย
บ่แต่
ประหยัดค่าห้อง
สร้างนอนอยู่นี่บ่เอาบ่ได้ไปนอนเทิงป่าบ่เดี๋ยวนี้
เอ้าเรานอนนี่ได้เมื่อคืนนี่
เออสร้างว่ามานอนตอนนี้น่ะ
แม่น
ขอยบ่ได้ฮู้เลยนี่
มื้ออื่นค่อยสิเฮ็ดกระตุกใหญ่ๆแล้วมื้ออื่น
มื้อจะซื้อกระตูบใหญ่ๆเลยโอ้คัก
เศร้าบ่
หยังก็
เฮ็ดแต่เช้าบ่
แม่น
จะไปเช้าเลยเนาะ
เออเดี๋ยวค่อย
นอกจากมังแล้วบ่นี่
ระวังแล้วเห็นแต่เช้าบริตื่น11 โมง
น้องใส่งูเลยพี่น้องเลยใส่
ทำมังแล้วพอเคยเห็นแต่เช้า
บ่
บริตื่น
บ่ได้แล้ว
อ๋อ
โอ้ยไม่ก่อน
บริตื่น11 โมง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เอาเสียกระตูบใหญ่ๆเลยบืนแล้ววะ
พี่ต้องเห็นย้อนไว้พี่เด้อเพราะว่าเผื่อ
ย้อนพี่นะ
ปุ๊บมันต้อง
ต่อมาข้างหลังพี่ก็ได้
บ่
เฮ็ดหม่องน้ำแล้วบ่
มองนี่มองจูไฟ
มองจูไฟเขาก็ย้าย
ครัวได้นี่
เฮ็ดมองนั่นตั้งเฮือนอะไรได้มองได้
ตั้งเฮือนมองได้ค่ะ
พุ่นแล้วตั้งหัว
พูดบ่
ไอ้วิทย์ไทยเด้
ผู้บ่าวอยู่พี่เลยเนาะ
ยับไปพุ่นบ่มีวิทย์ไทย
เลย
อัน
ตั้งวงไหนพูดบ่ตั้งวงทางแล้วเนาะ
ไทยแม่
เป็นจังหวัด
มีเงินเฮ็ดครัวอย่างนี้
จะให้เรียกว่ามาเลยมาเลยมาเลย
ตั้งตูบอยู่นี่แหละ
นั่นคือมื้อนี้เนาะ
นี่ยากอะไรเขาเบิ่งกะ
เพื่อจะปี
เวลากินข้าวพูดไปอยู่คนเดียว
มันเด้เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
ค่อยจัด
นี่แบบว่าเอาวางเวียกแน่นี่เขาวางเวียกแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อน้องไส้เพิ่นสิไปให้ทางไอ้สิให้กระตูบมานี่พี่น้องเพราะว่าเว้นนี่เพิ่นไปเห็นทางทีมงานไปกินข้าวเห็นมันแดดพี่น้องไม่มงอยู่เนาะ
ก็ยากบ่ได้บังคับเราอยู่กินเพิ่น
เอาซะเนาะว่าเป็นหยังเนาะ
ตอนมาอยู่
โอเคมื้ออื่นจังว่ากันพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแล้วเฮ็ดนํกันเนาะเอาซะสบายดีกันเด้อเสยเด้อบุญคงเด้อเนาะเฮาสิกลับป้าแล้วบัดนี้เนาะมื้ออื่นจึงพ้อกันใหม่เนาะ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะโดยจ้าครับใจละลายเนาะไปสาวน้องไซเอากลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยอยู่ดีมีแฮงเบิดผู้สู่ทุกคนพี่น้องกันเนาะ
โอ้ยสวัสดี
โด โดย เอา โอเคซะพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่สู่คน เจอพ่อๆ กับบ่าวยาว เมื่อในร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี